ยังจำกันได้ไหม ไม่เจอ ตั้งนาน ข่าวคราวเงียบหายไม่เคย
โอ๊ย โอ๊ย
เดี๋ยวผมเก็บให้ดีกว่าครับ
ขอบคุณค่ะ ระวังนะ
แน่แน่
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรครับ ผมกะจะสอยมะม่วงอยู่แล้ว พอดีผ้าคุณพิมพ์มันติดลงมานะครับ
นี่ไม่ใช่ต้นมะม่วงนะคะ
อ้าว ว้าแย่จัง
ปีนี้ดูเด็กๆคึกคักดีนะ การแสดงท่าทางจะสนุก
สนุกมากจริงๆค่ะครูโอบเหมียวว่าแอบไปดูเด็กๆเขาซ้อมการแสดงมาแล้วด้วย มีเพลง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยไม่บอกไม่บอก <laughs> อ๋อแล้วก็มีเพลง อันนั้นนั่นแน่ไม่บอกไม่บอก
ไม่อยากรู้เลย
นี่ พิมพ์อยู่ไหนอะ
เมื่อกี้ก็ยังอยู่ตรงนี้เลยครับ
สงสัยจะไปเดินเล่นนะคะ
ถุงพัดก็หายไปด้วยละต่อ
เสร็จจากตรงนี้แล้ว คุณจะไปทำอะไรคะ
ไม่รู้สิครับ แต่ก็คงเป็นงานเกี่ยวกับการร้องเพลงแหละครับ
ท่าทางคุณชอบร้องเพลงมากเลยนะ
เวลาผมร้องเพลงแล้วผมมีความสุขนะครับ แล้วยิ่งเวลาร้อง เราได้เห็นใบหน้าคนฟังมีความสุข ผมนี่มีความสุขมากขึ้นไปใหญ่เลยครับ <sighs> คุณพิมพ์ชอบร้องเพลงไหมครับ แต่ตอนนี้ คุณพิมพ์ร้องเพลงเพราะกว่าเมื่อก่อนเองนะครับ ผมหมายถึง ตอนนี้ คุณพิมพ์น่าจะร้องเพลงเพราะกว่าเมื่อก่อนนะครับ
คุณรู้ได้ไงคะว่าเมื่อก่อนฉันร้องเพลงยังไง
ก็ ดูทรงแล้ว เมื่อก่อนคุณพิมพ์ไม่น่าจะร้องเพลงเพราะนะครับ เป็นไงครับสับผมวัยรุ่นไหมครับ ดูทรงอะฮะดูทรง <laughs> ผมชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็กๆแล้วล่ะครับ เพื่อนผมนะครับ ตอนคลอดออกมาเนี่ยร้องแวแวแต่ผมนะครับคลอดออกมาปุ๊บร้องแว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  <laughs>
อืม
ตอนเด็กๆผมชอบเล่นต่อเพลง คุณพิมพ์เคยเล่นต่อเพลงไหมครับ
ยังไงเหรอคะ
ก็ เป็นการเอาเพลงมาร้องต่อความหมายกันนะครับ ลองดูไหมครับ
อย่าดีกว่าค่ะ
อย่าดีกว่า ลืมเสียดีกว่า ลืมเสียเรา บอกตัวเองได้แต่บอกตัวเองว่าอย่าดีกว่า คุณพิมพ์อย่าส่ายหน้าสิครับ ใครๆก็ไม่รักผมขนาดพัดลมยังส่ายหน้าเลยเมื่อตะกี้เพิ่งไปถามสามเชยเมื่อตะกี้เพิ่งไปถามสามเชยเอ้ยเอ้ยเธอก็ไม่รักผมเอ้ยเอ้ยเธอก็ไม่รักผม
มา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 ไม่รักไม่รักไม่รักได้ไงมามาไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เท่าไรจะมีแต่เธอไม่เคยไม่เคยสนใจมามาไม่รักไม่รักไม่รักได้ไงถ้าเจออย่างนี้แล้วฉันไม่รักฉันจะมีหัวใจไว้ทำไม
ทำไมต้องเธอไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ มันเสียเวลาเปล่าไม่เข้าใจ ไม่รู้ไม่อยากฟังไม่อยากเข้าใจ
เข้าใจบ้างไหมเพราะฉันทำทุกๆอย่างจากหัวใจ รู้ไหมว่ามีใครที่รักเธอ
เธอเธอเธอ
ไม่มีใครเหมือนเธอเธอเธอสุขเมื่อยามได้เจอ แอบหลงรักเธอ เธอเธอเธอไม่มีใครเหมือนเธอเธอเธอสุขเมื่อยามได้เจอ แอบหลงรักเธอ เมื่อมีแต่ฉันและเธอตลอดมา ก็จะมีฉันและเธอตลอดไป จะอีก นานแสนนานอีกไกลแสนไกล เราจะผูกใจไว้ด้วยกัน เราจะผูกใจไว้ด้วยกัน
เรากันเองอยู่แล้ว
โทษเรื่องแค่นี้ไม่เห็นต้องปิด คนเราจะรักไม่ใช่เรื่องผิด บอกมาเถอะเธอคิดยังไง คบกันมานานแล้ว อยากเปลี่ยนจากเพื่อนเป็นคนรู้ใจ แค่กระซิบมาเบาๆได้ไหมจะมอบใจให้เธอทันที ใกล้กันได้อีกนิดนะ
ชิดกันได้อีกหน่อยนะ
นา นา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  อยากติดใบพัดลัดท้องฟ้ารีบไปหาเธอ นา นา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  อยากเหาะไปหาข้ามขอบฟ้ารีบไปหาเธอ คุณพิมพ์ไปแล้วป่ะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ โหยคุณเนี่ย
โอ๊ย โอ๊ย
ถึงไหนแล้วเนี่ย
นา นาเป็นน้องแม่ อยากติดใบพัดลัดท้องฟ้ารีบไปหาเธอ นา นาเป็นน้องแม่ อยากเหาะไปหาข้ามขอบฟ้ารีบไปหาเธอ เธอเป็นคนเดียวที่ฉันจะรัก และอยากจะบอกเธอคือทุกสิ่ง เพียงขอให้รู้ว่าใจหนึ่งดวงนี้ ไม่ทิ้งให้เธอต้องอยู่ลำพังจากนี้จนตาย ยังไงจะมีแต่เธอเท่านั้น ฉันปฏิเสธที่จะไปรักใคร ได้ยินไหม ชีวิตจะอยู่ตรงนี้ตลอด และจะย้ำตลอดมีแต่เธอทั้งหัวใจ
แค่เพราะหัวใจมันบอก อาจไม่ค่อยพอแต่ฉันก็ยังมั่นใจ ว่าต้องใช่เธอเสียงหัวใจเรียกร้องแปลกๆให้รู้สึกดีที่มีเธอ ขอเชื่อหัวใจตัวเอง แค่สักครั้งหนึ่งถึงแม้ว่ามันดูเสี่ยง ที่ตัดสินใจ ขอเชื่อในความรักสักหน่อย แม้รักนั้นอาจทำให้ช้ำใจ
ขอแลกทั้งใจแค่ได้รักเธอ ต้องเจออะไรก็ยอม ฉันพร้อมจะเจ็บ ฉันพร้อมจะตาย เป็นไงเป็นกัน เพราะมีหัวใจก็คงไร้ค่า หากไม่มีเธอในนั้น ต่อให้มันแหลกสลายก็ยอม
ก่อนที่ใครสักคนจะคิดเลยเธอ จะคิดให้มันมากกว่านี้ มันคงไม่ดี เท่าไร ก่อนที่ใครสักคนจะเริ่มทำผิด ฉันคิดว่าควรหยุด ดีไหม อย่าปล่อยเอาไว้ให้มันลุกลาม อย่าปล่อยเอาไว้ ให้มันลุกลาม